ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายเขียวทุกท่านนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาชมดอกตะเคียนทอง อ่าปีนี้ออกดอกแล้วนะครับแต่ยังไม่บานนะครับอันนี้ยังเป็นดอกตูมอยู่ เพราะว่าถ้าดอกบานแล้วจะ มี เกสรเป็นสีเหลืองนะครับ วันนี้วันสิ้นปีพอดีนะครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม อ่าเอาดอกตะเคียนทองมาส่งท้ายปีเก่าเพื่อจะต้อนรับปีใหม่นะครับ ปีนี้ก็ ลมแรงมากครับตอนนี้ แล้วก็อากาศ เมื่อเช้านี้สิบสี่องศาครับพี่น้อง ตะเคียนทองปีนี้ค่อนข้างจะออกดกเลยนะครับ ผมไปเห็นมาหลายต้นแล้วนี่ครับ ให้พี่น้องได้ดูเลยนี่ฮะ อันนี้คือดอกตูมนะครับยังไม่บาน ตะเคียนทองนั้นเป็นไม้ที่ ทนน้ำท่วมนะครับ ใครที่มีที่ลุ่ม เป็นที่น้ำท่วมประจำทุกปีนะครับ ปีละหลายวันหรือว่าเป็นเดือนสองเดือนนะครับแนะนำให้ปลูกตะเคียนทองนะครับ อันนี้เพราะว่าพูดจากประสบการณ์จริงนะครับ เพราะว่าผมเองก็มีที่ลุ่มที่น้ำท่วมนะครับแล้วก็เอาตะเคียนทองเอายางนาพวกนี้ไปปลูก โอ้โหน้ำท่วมเดือนถึงสองเดือน อยู่ได้นะครับไม่ตาย แต่ว่าขอให้ปลูกก่อนน้ำท่วมสักหลายเดือนหน่อยนะครับเพื่อให้รากเขาเดินได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับได้พาพี่น้องมาชมดอกตะเคียน ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นดอกนะครับ นี่ครับ ไม้ตะเคียนทองเป็นไม้ที่น่าปลูกนะครับเพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง อ่าปลูกในที่โคกก็ได้ในที่ลุ่มก็ได้ เนื้อไม้นี่ใช้งานได้ดีมากนะครับสมัยก่อนนี่นิยมไปทำเป็นเรือ เพราะว่ามันวิ่งเร็วครับ วิ่งเร็วมากอ่า เพราะว่าเนื้อไม้ตะเคียนทองจะมีน้ำมันอยู่ในตัวนะครับ ตัวเพลียงตัวเพลียงจะไม่ไม่ทำลายเรือนะครับ หรือจะทำเป็นเสาบ้านทำเป็นพื้นบ้านก็ได้นะครับ โอ้โหเห็นไหมครับพี่น้องลมแรงมากนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูต้นของเขา นี่ครับเปลือก เปลือกของเขาจะออกสีดำๆหน่อยนะครับ แล้วก็แตกเป็นร่องๆตามลำต้นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็น่าจะโอ้โหอายุหลายสิบปีแล้วครับผม ต้นนี้ก็อยู่บนที่โคกนะครับไม่ได้อยู่ในที่ลุ่ม อ่าเป็นไม้เนื้อแข็งที่น่าปลูกนะครับเพราะว่า เนื้อไม้ของเขานี่ใช้งานได้หลากหลายมาก ทนทาน ทนทั้งแดดทนทั้งฝนนะครับ แล้วก็โตค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว นะครับนี่ฮะ ที่สำคัญนะฮะตามความเชื่อ อ่าก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับบางคนก็เชื่อมีความเชื่อเรื่อง อ่าผีสางนางไม้นะครับ แต่โดยส่วนตัวของผมนี่ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกมากนะครับ ในอดีตนั้นตะเคียนทองเอาไปทำเป็นเรือนะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นเรือรบบ้างเรือแจวเรือขุดอะไรพวกนี้นะครับ อ่าเราปลูกเอาไว้ก็จะได้กินเห็ดด้วยนะครับเพราะว่า ตะเคียนทองเป็นไม้วงยางนะครับ คาดว่าน่าจะอีกสัก สามเดือนหรือสี่เดือนนะครับสามเดือนกว่าๆจากดอกตูมๆแล้วก็จะบานแล้วก็จะ อ่าเป็นลูกนะครับแล้วก็จะร่วงในที่สุดน่าจะสักนู่นแหละครับสัก เดือนเมษานะครับเป็นต้นไปก็น่าจะได้มาเก็บ นะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสดี อ่านะครับพาพี่น้องมาชม นี่ครับเขาก็จะออกตามซอกใบนะครับเห็นไหมครับนี่ครับซอกใบต่างๆ ก็ถือว่าเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่เคยเห็นดอกของเขา อ่านี่คือใบนะครับ ตะเคียนทองเป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับพี่น้อง อ่าถือว่าปลูกแล้วก็แต่ว่าถ้าจะปลูก ในบ้านก็ต้องห่างๆหน่อยเพราะว่าเป็นไม้สูงใหญ่มากนะครับอายุยืนมากนะครับอายุ บางต้นนี่เป็นอายุเป็นพันปีเลยนะครับ อ่านี่ครับ โอเคนะครับเอามาเล่าสู่พี่น้องสายเขียว ได้รับทราบนะครับแล้วก็พามา ชื่นชมดอกไม้ป่าอีกชนิดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเชื่อแน่เลยว่าหลายท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้ามันเป็นลูกแก่ยังไงนะครับก็จะค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ช่วยกันปลูกป่า นะครับตามรอยพ่อหลวงนะครับตามศาสตร์พระราชา คืนป่าให้แผ่นดินนะครับผม ก้าวเดินตามศาสตร์พระราชาคืนป่าให้แผ่นดิน สวัสดีครับ